เมื่อวันที่ 10 มีนา 2018 นะครับ อันนี้ก็คือต้นฝรั่งของเรา นะแต่ว่าช่วงแรกๆนะครับ ผมหาคลิปเก่าๆให้เพื่อนๆดูไม่เจอแล้วนะครับ เพื่อนๆ คือคลิปมันปนกันหมดสมัยที่ผมทำคลิปแรกๆอ่ะ แล้วก็ยังใช้โทรศัพท์ด้วย แล้วก็ที่สำคัญภาพก็จะสั่นๆนะไปตามสภาพอ่ะนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยใช้โทรศัพท์ถ่ายไง อันนี้คือเมื่อก่อนเลยนะครับ แรกๆเลย แต่ตอนปลูกแรกๆเนี่ย ผมหาคลิปให้เพื่อนๆดูไม่ได้จริงๆ ก็เจอแต่คลิปเนี้ย นะ เมื่อวันที่ 10 มีนานะ เมื่อปี 2018 อ่ะ ปีนี้ก็ 2020 แล้วใช่ไหม 18 19 10 มันก็ประมาณ 2 ปีแล้วนะครับ แต่ว่าช่วงนั้นนะผมก็ เริ่มทำขนงแขนงกิ่งหนึ่งมีแขนงกิ่งสองมีแขนง แต่ว่าพอได้ เริ่มรู้จักครูจ้ำนะครับ เริ่มรู้จักครูจ้ำก็เริ่มรู้นะครับ แล้วก็อาจารย์เบิร์ดก็ได้บอกด้วยว่ากิ่งหนึ่งควรจะมีขนาดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็กิ่งสองควรจะมีขนาดเท่าไหร่ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของแขนงนะครับ แขนงแรกควรจะอยู่ทางด้านข้างหลังไม้นะครับ อันนี้คือผมได้มาจากการดูคลิปของ พี่ปองนะ พี่ปองสายห้าเรานี่แหละนะครับ ผมก็ ในเมื่อเต้ากิ่งอะไรต่างๆมันยังไม่ได้ แล้วก็แขนง มันผิดเพี้ยน นะครับ สมัยก่อนผมก็วางแขนงตามความรู้สึกของผมอะแต่ว่าพอได้รู้จัก แล้วก็ได้ฟังคลิปอะไรต่างๆของอาจารย์ในหลายท่าน นะครับ ผมก็เลยแก้ไม้ของผมใหม่นะครับ สรุปแล้วเนี่ยนะครับที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยในคลิปเนี่ยนะผมก็ตัดทิ้งหมดเลย แล้วก็ นะครับเริ่มเลี้ยงกันใหม่นะครับ เมื่อประมาณสัก2 ปีที่แล้วนะครับ นะนี่คือฝรั่ง แต่ตอนปลูกต้องขอโทษเพื่อนๆจริงๆนะครับ ช่วงแรกๆเลยที่ได้ตอนนี้มาใหม่ๆผมหาคลิปให้เพื่อนๆดูไม่ได้ นี่ก็เป็นถือว่าเป็นคลิปแรกเลยก็แล้วกัน <laughs> นะครับเนี่ยรูปร่างเป็นแบบนี้ นะปัจจุบันก็เดี๋ยวดูกันแล้วกัน นะครับ แล้วก็เมื่อวันที่ 14 เมษายน 2018 นะครับ ผมก็ ทำอะไรไปบ้างเนี่ย นะพอดีทำคลิปเรื่องฝรั่งหนูมันออกลูก นะพอดีหาคลิปเจอก็เอามาให้เพื่อนๆดู นะช่วงนี้ก็ ช่วงต้นผมจำได้แล้วช่วงต้นมันเด่เกินไปเวลาทำกิ่งหลังเนี่ยมันดูแล้วมันจะไม่ค่อย พลิ้วนะครับไม่ค่อยพลิ้วผมก็เลยต้องตอนต้นออก แล้วสุดท้ายก็เขียง แล้วก็ รอกิ่งใหม่งอกออกมาแล้วก็เพื่อที่จะให้มันเอี้ยวไปทางด้านหลังสักเล็กน้อยนะครับ เนี่ยคลิปนี้ที่ผมทำเนี่ย ก็ในปีเดียวกันนะครับ2018ก็ตัดต้นใหม่ <coughs> เลี้ยงใหม่ ครับก็แล้วก็เมื่อวันที่2มิถุนาในปีเดียวกันนะครับ2018นะผมก็ได้จัดการ เขียงต้นไปแล้วนะครับ เพราะว่า อยากจะให้ต้นมันเอี้ยวอันนี้เป็นด้านทางด้านหลังไม้นะครับเพื่อนๆอันนี้หลังไม้จะไม่เห็นแผล คือผมประมาณว่าชอบแผล ผมก็เลยเอาทางด้านที่มีแผลเอาไว้ทางด้านหน้า อันนี้คือเขียงไปแล้ว อยากจะ ทำให้มันเอี้ยว นะครับเรื่องของแขนงต่างๆก็ยังไม่ทันได้ตัดทิ้งแต่สุดท้ายผมก็ตัดทิ้งหมดนะครับแล้วก็ เริ่มต้นกันใหม่ นะครับนี่ก็คือเมื่อสมัยก่อนนะครับเพื่อนๆพอเรามีความรู้มากขึ้นต้นไหนที่มันดูแล้วมันไม่ใช่ ตำแหน่งต่างๆที่ดูแล้วมันไม่ถูกต้องนะครับหรือพูดง่ายๆว่ามันไม่สวยนะครับมันไม่เปิดหน้าไม้มันบังหน้าไม้ก็ต้อง ตัดออกแล้วก็ทำใหม่ นะเมื่อสมัยก่อนนะครับอันนี้คือฝรั่งหนูของเรานี่แหละนะครับ คลิปนี้ก็เมื่อวันที่ 18 สิงหา 2019 นะครับต้นที่เราได้ตัดก็งอกใหม่แล้วก็เจริญเติบโต แล้วก็ได้ทำการเขียงกิ่ง2เพราะว่า ได้ขนาดแล้วนะครับเพื่อนๆเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยเมื่อวันที่2มิถุนา 2018 มิถุนากรกฎาสิงหา <coughs> แล้วก็ไล่ไปเรื่อยจนถึงปี 2019 นะครับก็ยาวนานอยู่พอสมควรนะครับเพื่อนๆ ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็จะเขียงเผื่อๆไว้จะเห็นได้ว่าในคลิปเนี่ยผมจะเขียงแบบ ยาวๆไว้เลย นะแต่ยาวมากก็ไม่ดีนะครับก็คือยาวแบบพอสมควรนะครับยาวมากก็ไม่ดีเดี๋ยวมันจะไปแตกเฉพาะตรงช่วงปลายกิ่ง นะครับสำหรับคลิปนี้ เมื่อ 18 สิงหา 2019 นะครับสำหรับ เจ้า ฝรั่งหนูในตำนานเช่นเดียวกันนะครับต้นนี้ก็ยาวนานพอๆกันนะครับ 2-3 ปี แล้วฝรั่งหนูนี่โอ้โหเติบโตได้ ช้าแล้วที่สำคัญเพี้ยชอบลงเพี้ยชอบกินมากต้องคอย ดูแลเรื่องของ หนอนเรื่องของเพี้ย นะครับเกิดอาการเมื่อไหร่ก็ต้องคอยให้ยาอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็ผมก็ หาเจอได้ประมาณ 4 คลิปนะครับเพื่อนๆหาไม่เจอละนะสำหรับไอ้เจ้า ฝรั่งหนูนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวค่อยชม ตอนปัจจุบันกันเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆเป็นภาคหนึ่งแล้วกันนะครับ
หายแล้ว
วันนี้วันที่ 16 เดือน 8 ปี 2000 เดี๋ยวเรามาทำการเขียง แขนงแรกของกิ่งที่2กันนะครับ สำหรับกิ่งหนึ่งก็ยังคงต้อง รอกันต่อไป มันไม่ค่อยงามแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันมีเพลี้ย ตัวเล็กๆขาวๆ ที่บินได้ ที่ชอบกินต้นแก้วมันชอบมากิน ต้องคอยดูแล ฝรั่ง เพี้ยชอบมาก ถ้าเพี้ยขาวๆที่มดพามาก็ยังพอไหวนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเพี้ยเล็กๆที่บินได้เนี่ยโอ้โห มันกินกิ่งแห้งเลย แล้วฝรั่งหนูนี่ ในนิสัยปกติแล้วก็ โตช้าอยู่แล้วด้วยดูครับกิ่งหนึ่งยังไม่ไปไหนเลย แล้วยิ่งมาเจอเพี้ยแบบนี้ด้วย ยิ่งทำให้ช้าไปใหญ่ ก็ต้องคอย ดูแลคอยลดยาอยู่เรื่อยๆ สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนๆ Mega Bonsai นะครับวันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับเจ้า ต้น ฝรั่งหนูนะครับใบเล็กๆนะครับใบเล็กๆก็ ถือว่าคลิปนี้เป็นภาคหนึ่งกันก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆเมื่อกี้นี้เพื่อนๆได้ดูตอนไตเติ้ลนะครับที่ผมไตเติ้ลให้ดูว่าต้นนี้ตอนปลูกใหม่ๆเป็นอย่างไร แล้วก็ผ่านระยะเวลามาเท่าไหร่นะครับถึงจะมีวันนี้ได้นะเพื่อนๆได้เห็นแล้วนะครับสักครู่เมื่อกี้นี้นะครับใช้เวลาหลายปีอยู่พอสมควรเลยนะครับกว่าจะมาถึงวันนี้วันนี้ก็เลยทำคลิปเป็นภาคหนึ่งมาให้เพื่อนๆดูว่า นะ ภาคหนึ่งภาคนี้นะครับเพื่อนๆ กิ่งนี้ยังไม่ได้นะครับกิ่งหนึ่งยังไม่ได้นะครับเจอพวกเพี้ยบ้างอะไรบ้างโอ้โหมันลุมกินต้องคอยเอายาลดตลอดเวลาเลยสำหรับเจ้า ฝรั่งนะครับสำหรับเจ้าฝรั่งเนี่ยต้องคอยเอายาลดอยู่เรื่อยๆนะครับมดมันพาเพี้ยขึ้นมากินทำให้บางกิ่งเราตายไปนะแต่มันก็ตายไม่ทั้งหมดเพราะเราคอยดูแลอยู่ไง นะเพราะฉะนั้นกิ่งหนึ่งก็จากวันนั้นถึงวันนี้ยังไม่ได้นะครับเพื่อนๆยังไม่ได้สำหรับภาคหนึ่งแล้วนะแต่ว่ากิ่งที่สองนะครับได้แล้วนะครับแล้วก็สวยงามมากนะครับสวยงามมากวันนี้เราจะมา เขียง เมื่อต้นคลิปเพื่อนๆได้ดูไปแล้วนะครับเมื่อตอนที่ผมเขียง นะครับเขียงแล้วก็เพื่อที่จะรอจังหวะแขนงวันนี้เราได้แขนงแล้วได้หนึ่งได้สองแล้ววันนี้เรามาเขียงแขนงกันดีกว่ามาครับเพื่อนๆ มาครับวันนี้เรามาทำการเขียง นะครับแขนง นะครับเขียงแขนงแรกของกิ่งที่สอง นะครับซึ่งผมจะวางเอาไว้ทางด้านหลังเสมอนะครับเพื่อนๆแน่นอนครับเช่นเดียวกันนะครับกิ่งหนึ่ง เนี่ยในถ้าเกิดว่ามันมีโอกาสได้เขียงแน่นอนมันมีโอกาสแต่ว่ามันจะนานหน่อยนะครับพอเราเขียงกิ่งหนึ่งแขนงแรกผมก็จะเอาไว้ทางด้านหลังเช่นเดียวกันแต่วันนี้เราในเมื่อกิ่งสองมันโตเร็วกว่ามันก็ต้องทำก่อน นะครับทำก่อนเห็นไหมครับมีตำแหน่งให้ดู <coughs> นี่นะครับ แขนงแรกนะครับ อันนี้ที่เราจะทำเนี่ยสลับกันเล็กน้อยนะครับ สลับกันเล็กน้อยเราก็จะทำเป็นกิ่งหลักของแขนงที่1นะเพื่อนๆเข้าใจเนาะนะครับ กิ่งหลักของแขนงที่1แต่อันนี้กิ่งหลัก ของกิ่ง2นะครับ กิ่งหลักของกิ่ง2ที่มีการเขียงไปนะครับ แล้วก็สร้างกิ่งหลักก็คือเป็นระยะที่2นะครับ แต่วันนี้ที่เราจะทำก็คือเราได้แขนงของกิ่ง2แล้วนะครับ และเรากำลังจะทำการเขียงเพื่อสร้างแขนงของกิ่งที่2แขนงแรก แน่นอนครับ เราก็ต้องมีกิ่งแขนงของแขนงของเขาแน่นอนเช่นเดียวกันนะครับ ก็เหมือนกันสลับกันซ้ายขวาซ้ายขวา แต่ภายในซ้ายขวาเนี่ยมันก็จะต้องมีกิ่งหลักของแขนงของเขาของแขนงนั้นๆให้เห็นชัดเจนเช่นเดียวกัน ไม่งงนะครับเพื่อนๆ นะครับกิ่งเนี้ยนะครับเนี่ยครับที่ผมชี้ให้ดูเนี่ยนะครับ เราจะทำเป็นกิ่งหลักของแขนงที่1นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆคอยตามดูภาค2นะ อันนี้ผมทำดูเป็นภาค1เลย กว่าจะทำเป็นภาค1ได้เนี่ยมันใช้เวลาเท่าไหร่นะเพื่อนๆได้เห็นไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการเขียงกันเพื่อสร้าง กิ่งหลัก ของแขนงที่ ของแขนงของกิ่งที่2เนี่ยคุยยากมาเรามาเขียงกันดีกว่า ยิ่งพูดยิ่งเยอะ นะครับ เมื่อเราเขียง นะครับเขียงแขนงแรกนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ แน่นอนแล้วก็ต้องมีการแต่งแผล ให้ดูดีไปเลยนะเพื่อที่จะให้กิ่งเราเนี่ย นะครับที่ผมเคยพูดสมัยเมื่อก่อนนานแล้วนะครับ ว่า ไม้ถ้ามันจะโตได้นะครับ มันต้องมีที่นั่งนะครับ เพื่อนๆเข้าใจความหมายของไม้มีที่นั่งไหมก็คือการเขียงให้ชิดกิ่ง นะครับ ที่เราต้องการแน่นอนตรงนี้ต้องเป็นปากฉลาม แต่ก็ ไม่ใช่ปัญหานะไม่ใช่ปัญหาสามารถทำได้ เพราะว่าตรงนี้เป็นแขนงแรกของแขนงที่1นะเพราะตรงนี้เป็นแขนงแรกของแขนงที่1เพราะในกรณีการเขียงปากฉลาม นะครับไม่ใช่ปัญหาเลย เพราะตรงนี้มันจะเป็นกิ่งหลักของแขนงที่1มาเดี๋ยวเรามาแต่งแผลกัน ก็ต้องสลับกับ คีมนกแก้วตัวเล็กนะครับ ตัวใหญ่ปากมันใหญ่ไป เดี๋ยวแขนงที่เราเตรียมไว้มันจะหักซะ ครับก็แน่นอนนะครับก็ต้องร่วมด้วยท้องเรือตัวเล็กเช่นเดียวกัน ในการแต่งแผล โอเค นะครับแต่งแผลก็ไม่ยากนะครับถ้าเรามีเครื่องมือที่พร้อมนะครับก็กิ่งอันนี้จะถือได้ว่าเป็นกิ่งที่อ่อนแอนะครับเพื่อนๆ ก็ต้องคอยเลี้ยงดูเขาดีๆก็แล้วกัน แล้วก็นี่ครับเดี๋ยวเราใช้ยา นะครับเดี๋ยวเราใช้ยาทา ปากฉลาม มาดูตัวอย่างของการเขียงแบบปากฉลามก็แน่นอนครับในเมื่อตำแหน่งมันไม่ออกมาให้เราซ้ายขวาเราก็ทำการเขียงปากฉลาม มันจะดูดีหรือไม่อย่างไรนะครับเอามาดูกัน เห็นไหมครับ ลำมาทางนี้ นะครับลำนี้แล้วก็ทิ่มออกไปนู่นนะเป็นแขนงแรก แล้วก็ย้อนกลับมาทางนี้แน่นอนครับกิ่ง กิ่งหลักของกิ่งที่2ในจังหวะที่2เนี่ย ที่เราจะต้องทำการเขียงเพื่อที่จะรอรายละเอียดแขนงหน้าเนี่ยมันจะต้องรออีกนะครับอย่างน้อยๆก็คือ ครึ่งหนึ่งของลำณจุดนี้นะแต่ผมคงไม่ต้องรอให้มันถึงครึ่งแล้วถึงมาเขียงนะครับก็แค่ให้ใกล้เคียงเท่านั้นเองเพราะว่าหลังจากการเขียงไปแล้วเนี่ยนะไม้มีโอกาสเติบโตขึ้นได้อีก นะครับพอสมควรเลยแหละนะครับผมใช้คำว่าพอสมควรเลยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นไม้โตช้านะครับอย่างเช่นตะโกพวกนี้นะพวกตะโก ต้องถ้าจะให้สวยสวยเลยนะครับก็จะต้องรอให้กิ่งนะครับมีขนาด นะครับไม่ว่าจะเป็นครึ่งหนึ่งหรือ3:4นะครับควรรอให้ถึงนั้นเลยนะครับแล้วค่อยมาเขียงเนี่ยนะครับก็คือการสร้าง นะครับสร้างกิ่งของแขนง สร้างแขนงของกิ่ง2 <coughs> เนี่ยนะครับต้นตะ นะครับจากวันนั้นถึงวันนี้ <coughs> ให้เพื่อนๆดู นะครับหลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะทายานะครับ นะครับเราก็ทำการดัดเรียบร้อยนะครับไวมันโกหก นี่ เห็นไหมครับดัดม้วนเอี้ยวนะครับขึ้นไปนู่นนะอันนี้คือสูตรของท่านนายกเรานะครับ เราไปดูแผลข้างหลังกัน <coughs> นี่ครับทายาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวรอกิ่งนี้ ขออย่าให้เพียลุมถึงกิ่งนี้กันก็แล้วกัน นะครับถ้ากิ่งนี้ทิ้งกิ่งไปโอ้โหปวดหัวเลยนะครับเพื่อนๆอ่ะนี่ครับเรียบร้อยแล้ว นะครับสำหรับเจ้าฝรั่งหนู นะครับกว่าจะมาเป็นภาคหนึ่งได้โอ้โหใช้เวลายาวนานเลย นะครับแล้วก็กว่าจะเขียงกิ่งสองได้นี่ นะครับ ผมคิดว่า เขียง3นะครับเราน่าจะได้เขียง3ก่อนเขียงกิ่งหนึ่งเนี่ยผมดูแล้วนะ แต่ก็ไม่แน่นะครับตรงนี้อาจจะ พุ่งขึ้นมาก็ได้ นะเพราะเมื่อวานนี้ผม เล่นยาน็อกไปแล้วนะครับลาดตั้งแต่ยอดเลยนะครับเพื่อนๆลาดตั้งแต่ยอดเลยแล้วก็ทุกกิ่งเลย นะไอเพี้ยตัวขาวๆอ่ะ เดินเลยนะครับเพื่อนๆเดินออกมาแล้วมันก็มาอยู่นิ่งอยู่เฉยๆแล้วเสร็จแล้วมันก็ตาย นี่ไม่แน่ใจว่า จะมีตัวอย่างให้เพื่อนๆดูไหมเพราะเมื่อวานมันเกาะกันเต็มเลย นี่ไอตัวนี้ใช่เพี้ยไหมเนี่ย นี่ตายไปแล้ว เห็นไหมครับในกล้อง เห็นหรือเปล่าแต่ตาผมมองไม่เห็นนะไม่ได้ใส่แว่น ครับก็คือมันตายกันเรียบเลยอ่ะ นะครับถ้าเกิดว่าเป็นต้น ใหญ่ๆแบบนี้เราพบการระบาดเป็นบางต้นน่ะ เอายา ผสมน้ำใส่บัวรดน้ำอ่ะแล้วก็เอาโต๊ะ ตั้งเทินขึ้นไปสูงๆแล้วก็ปีนขึ้นไปรดตั้งแต่ข้างบนเลยลงมาข้างล่างเลย รับประกันนะครับอะไรที่อยู่ในกระถางเพี้ยเพอมดมด ตายเรียบนะครับ คนก็ไม่เหลือ แต่ถ้าได้กินมันคนก็ไม่เหลือ นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อย นะครับสำหรับเจ้า ฝรั่งหนูภาคหนึ่ง นะก็ทำการตัดแต่งให้กับเพื่อนๆดูไปแล้วนะครับสำหรับการตัดแต่งแขนงนะครับแขนงแรกนะครับของกิ่งที่2นะครับก็เช่นเดียวกันนะครับเหมือนดั่งคลิปที่ผ่านมานะครับในเรื่องของ ต้นสาวิตรีนะครับก็มีการตัดแขนงนะครับแขนงแรกของกิ่ง2เหมือนกันเลยนะครับหลักใช้ลักษณะเดียวกันเลยนะครับในการทำงานแต่เพียงแต่ว่ามันเป็นคนละทรงกันเท่านั้นเองนะครับ ต้นสาวิตรีอันนั้นมันเป็นทรงต้นเอี้ยวนะครับส่วนฝรั่งต้นนี้เป็นทรงต้นจ๋าๆเลยนะครับออกไปแนวลักษณะของซูโม่ด้วยซ้ำไป ฉะนั้นกิ่งแขนงนะครับที่เราเริ่มทำการม้วนเนี่ยนะครับมันก็ ท้ายสุดแล้วเนี่ยเวลามันใหญ่โตได้ที่จนที่เราเขียงเนี่ยมันจะสวยมากน้อยเพียงใดเนี่ยเพื่อนๆลองตามดูนะครับเพราะว่าผมเองผมก็ยังไม่เคยทำนะเห็นท่านนายกทำผมก็เลยลองทำบ้างแต่ทีนี้ครูจ้ำบอกว่าช่วงเต้ากิ่งช่วงเนี้ย ช่วงเต้ากิ่งช่วงนี้ยังไม่ควรเอี้ยวม้วนนะครับให้มาเอี้ยวม้วนในช่วงของปลายกิ่งนะครับก็แน่นอนครับในเมื่อพอเอี้ยวม้วนถึงปลายกิ่งเนี่ยพอจังหวะเนี้ยผมจะเริ่มทำปลายแล้วไงพอเขียงตรงนี้ปุ๊บ นะพอใหญ่ที่เขียงตรงนี้ปุ๊บพอมันแตกสองเนี่ยผมก็จะม้วนมาช่วงปลายแล้วไงผมก็เลยจะทำช่วงปลายให้เพื่อนๆดูว่าท้ายสุดแล้ว ฝีมือเราเนี่ยมันจะทำได้สวยหรือเปล่าไม่แน่ใจเพื่อนๆลองตามดูกันแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าฝรั่ง ภาค2นะครับเพื่อนๆแต่กว่าจะได้ดูภาค2ก็คง ต้องรอกัน สักพักหนึ่งนะครับอาจจะมีการเขียงต้นนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมอาจจะทำภาค2ให้เพื่อนๆดูกันแล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่กันแล้วกันในคลิปหน้าเนาะนะเพื่อนๆอย่าลืมกดซับกันแล้วกันเวลาผมอัพคลิปอะไรไป มันก็จะมีการแจ้งเตือนเพื่อนๆก็จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปแล้วมาเจอกันเนาะสวัสดีครับ